ทำขนมอร่อยๆกินกันค่ะ แป้งนุ่มเด้งฟูดีมากๆเลยค่ะ ไปลงมือทำกันเลยทำไม่ยากค่ะ น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ เกลือนิดหน่อย นมจืด 200 ml แป้งสาลีอเนกประสงค์ 15 ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่เบอร์ 1 2 ฟอง ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วตามด้วยผงฟู 1 ช้อนชา คนให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็ตามด้วยน้ำมันมะพร้าว 2 ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็หาอะไรมาคลุมไว้ค่ะนำเข้าตู้เย็น 30 นาทีไปทำส่วนของไส้กันเลย กะทิ 200 ml น้ำเปล่า 100 ml ตามด้วยเกลือนิดหน่อยค่ะ น้ำตาลทราย 4 ช้อนโต๊ะ น้ำใบเตย 100 ml คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ตามด้วยแป้งข้าวโพด 3 ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ แล้วนำมากรองซ้ำอีกหนึ่งรอบเตรียมตั้งเตาเลย ไส้ขนมใช้เวลากวนไม่นานค่ะ สีออกเขียวๆเข้มๆใสๆเนี่ยเป็นใช้ได้แล้วนะคะ ไปเตรียมตั้งเตาเลย วันนี้ใช้เป็นกระทะสี่หลุมใบเดิมค่ะ กระทะต้องร้อนจัดเท่านั้น ก่อนนำเนื้อแป้งลงไปค่ะ แล้วก็วนๆๆๆนะคะ ให้เนื้อแป้งเนี่ยติดขอบกระทะเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ เปิดออกมาก็จะฟูฟ่องแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ไส้ลงไปค่ะ แล้วก็แกะเนื้อขนมอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มาประกบแบบนี้เลย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ถ้าใครฟังไม่ทันนะคะเบลจะใส่สูตรขนมไว้ให้ในคอมเมนต์ ดูสูตรขนมได้ในคอมเมนต์เลยนะคะ